มหกรรมคอนเสิร์ตเน็ตเวิร์กเปิดตลาดจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กยกขบวนความสนุกไปบุกตลาดอีกครั้งที่วันโอวันมาร์เก็ตเอกชัย 101 ถนนเอกชัยบางบอน กรุงเทพมหานคร ยกขบวนไปแจกรางวัลกันถึงหน้าแผง มอบกันถึงหน้าบ้าน และสนุกสนานกับมหกรรมการแสดงคอนเสิร์ตบนเวที ชมกันฟรีๆ ทั้งเอนภศร อิทอิสรพงษ์เต้วัชสัน ปีเตอร์ฟอร์ดิฟาย คู่แฝดโอเอ แซกชุมแพ หญิงลีศรีจุมพล และฝนธนสุนทร พร้อมทีมดีเจครบครัน ดีเจนางฟ้าปุกกี้ ดีเจเอนภศร ดีเจเต้วัชสัน ดีเจขวัญน้ำมันพลาย ดีเจแบงค์อนาวิน และดีเจหน่องวิชัย และนี่คือบรรยากาศของงาน รวมถึงบรรยากาศความสนุกบนเวที
ต้องเจ็บกับคำว่ารอ ที่ได้แต่ร้องขอความรักต่อจากมือของใคร
แค่คุณปล่อยใจให้ผมปล่อยผมรับประกัน จะพาคุณขึ้นสวรรค์ในทันทีด้วยรัก รักทั้งใจ
โอดีโฟดีโฟดีไฟ
ก็ย้อนหักเจ้าหลายก็เลยย้านไปเบิดสุอยางย้านเจ้าคนหูคนนี้แยกทาง คนจนคนเจียมเสงี่ยมใจตัวกลัวนัก กลัวว่ารักและเขาไม่รัก จะช้ำสักอีกเพียงไหน เอาว่างครับ โสดครับที่ใดครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มก็ยังมีเพียงแต่แฟนผมโอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณ จริงๆจากหัวใจ ขอบคุณทุกความห่วงใย หวังดี คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าซุปเปอร์ริอยากคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบาง
เปิดตลาดให้คุณผู้ชมได้สนุกกันฟรีๆ เพราะเรามีเส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนยาดมตราถ้วยทองมี2กลิ่น กลิ่นลาเวนเดอร์หอมละมุนและกลิ่นเลมอนหอมชื่นใจ จากทาถูทาถู สู่สูดดมสูดดม รองพื้นโสมโซลา ปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำ รองพื้นโสมโซลา มีสารบำรุงพร้อมกันแดด สวยครบจบในซองเดียว เกรกคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยา และเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ ฝาเอ็มแจกใหญ่ได้ทั้งแลกและลุ้น ฝาแลกของพรีเมียมที่ร้านใกล้บ้าน และกรอกรหัสใต้ฝาลุ้นทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านบาท กับผลิตภัณฑ์ M150 กาแฟโกลโบริ หอม เข้ม เต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริ สดชื่นไปกับคุณ ผลิตภัณฑ์ฟาร์มอโกร ฟาร์มอโกร มองไกลใส่ใจคุณภาพ และวันโอวันมาร์เก็ต ความสุขความสนุกสนานแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งที่ไหนอย่างไร โปรดติดตามเราอย่างใกล้ชิดที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน เครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศ